สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมา แกงคั่วนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ดองเจนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ดองเจนะคะ ตัวหน่อไม้ดองเนาะตัวหน่อไม้ดองที่พี่อ้อยทำคลิปที่แล้วไปก็คือการเตรียมหน่อไม้ดองสำหรับทำอาหารนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพี่อ้อยจะก่อนจะเอามาแกงหรืออะไรนะคะก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะจะไม่ใช้ชิ้นใหญ่ๆเนาะเพราะว่าลูกไม่ชอบทานชิ้นใหญ่ๆเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำพอคำนะคะ พอคำพอคำ แล้วก็ ทำตามขั้นตอนที่พี่อ้อยทำเอาไว้ให้ดูตอนนั้นเนาะ ก็มะพร้าวนะคะเป็นกะทิกล่องนะคะพี่อ้อยจะใช้น้ำมัน นิดนึงนะคะเพื่อดึงความมันของกะทิออกมาเนาะแล้วก็จะผัดพริกแกงนะคะ อันนี้จะเป็นแกงคั่วนะคะแกงคั่วหน่อไม้ดอง เจนะคะทำเป็นเจเนาะเพราะคราวที่แล้วพี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัติไป คราวนี้ก็ทำเป็นเจเพราะว่าเป็นพริกแกงเจนะคะเที่ยวนี้ น่าจะเผ็ด <laughs> ลูกไม่ทานเผ็ด แล้วค่อยใส่เดี๋ยวไม่เผ็ดแล้วค่อยปรุง เวลาเผ็ดแล้วมันจะแก้ยากเนาะเรายอมเพราะว่าเดี๋ยวย่อยจะมีตัวพริกนะคะเป็นพริกสดเนาะที่ใส่ลงไปในแกงนะคะย่อยจะไปทานตรงนั้น ไปอาศัยเอาความเผ็ดตรงนั้นเนาะเพราะถ้าตรงนี้ถ้าเผ็ดแล้วลูกจะทานไม่ได้เลย ก็ เอาส่วนรวมไว้ก่อน ตัวกระทะใบนี้ซื้อมาแพงนะคะ เป็นพี่อ้อยพี่อ้อยไม่ขัดนะแต่ว่าอย่างว่าเนาะใช้กันหลายคน ตอนหลังลูกสะใภ้มาทำกับข้าว เขาก็ขัดเรียบร้อยไป เสียดายพี่อ้อยใช้เกลือนะคะใส่เกลือ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ก็ ซุปผงเห็ดหอม1ช้อนชานะคะเพราะว่าเป็นช้อนอันเล็กๆเนาะ น้ำตาลพี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะที่วันนั้นน้องนกส่งมาให้ ตรงนี้ถ้าแกงจะต้องใส่นิดหน่อยนะคะเพราะว่า จะได้เพิ่มรสชาติให้เขากลมกล่อมนะคะ มีหวาน นิดๆมีเค็มหน่อยๆ อย่างที่พี่อ้อยบอกเอาไว้ กะทิ1กล่อง ก็จะมี น้ำเปล่า1กล่องนะคะ ก็ ผ่ากล่องมาเลยเนาะแล้วก็ล้าง เพราะว่า ส่วนหัวเขาส่วนใหญ่จะติดอยู่ จะไม่ออกมาด้วยนะ เติมตรงนี้อีกครึ่งกล่องนะคะ อันนี้จะใช้กะทิ500มิลลิลิตรเนาะแต่จะใช้แค่ ลิตรครึ่ง เอ๊ะไม่ใช่500กับอีก250เป็น750นะคะ ใส่หน่อไม้เลยนะคะ ถ้าไม่ ทำอย่างอื่นก็ ใช้หมดเลย ถ้าแกงแบบนี้ เอาจริงๆเลยเนาะที่บ้านจะทาน2 วัน <laughs> ประมาณ2 วันค่ะ เมื่อกี้พี่อ้อยเติมกะทิไปเนาะยังไม่ได้เติมน้ำ ในส่วนของน้ำ ใส่ไป500 225ขอโทษนะคะก็เติม225เนาะ ใส่เท่าไหร่เติมเท่านั้นนะคะกะทิกล่องนะคะ1 ต่อ 1เลยที่จริงแล้วเนี่ย1 ต่อ 1นะคะถ้า500มิลลิลิตรเราก็จะใส่เป็น1 กิโลเนาะ จะเติมน้ำ เป็นร้อยมิลลิลิตรเป็น1,000 มิลลิลิตรไป เดี๋ยวไม่เผ็ดพี่ว่าก็ จะเติมเอาเนาะ พี่ว่าต้องทำไม่เผ็ดเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าพวกแกงเนาะ อันดับแรกเลยคือต้องไม่เผ็ด ถ้าเผ็ดแล้วลูกทานไม่ได้แล้วเดี๋ยวเป็นเรื่อง ก่อนเผ็ดไปนิดก่อนไปนิดนึงนะคะ ขอเติมนิดนึง พริกแกง ละลายใส่เลยเนาะไม่ผัดอันนี้ ประมาณนี้ค่ะ เคี่ยวให้เดือดเนาะ ในบ้านสนุกกันใหญ่ หลานชายเล่นเกม พี่อ้อยมีลงไว้นะคะมีลงคลิปไว้เนาะมีลงคลิปไว้ในช่อง Lifestyle by อ้อยนะคะ หลานชายเล่นเกมทำการบ้านหรือว่าเรียนออนไลน์นะคะจะอยู่ในนั้นเนาะ ถ้าใครได้ตาม ช่องพี่อ้อย ช่องนั้นก็ ฝากด้วยนะคะแต่ว่าคอมเมนต์อาจจะต้องถูกปิดไปเพราะว่ามันเป็นคลิปเด็กนะคะเราไม่สามารถที่จะเปิดออกมาได้เนาะ เพราะว่าถ้าปล่อยออกมาดีก็ดีไม่ดีก็จะมีปัญหาทีหลังนะคะพี่อ้อยก็เลยจะไม่เปิดนะ พี่อ้อยเติมเกลือนิดนึง พี่อ้อยไม่รู้นะว่า บ้านอื่นจะทำแบบพี่อ้อยหรือเปล่าเนาะ แต่บ้านพี่อ้อยจะทำแบบนี้นะคะคือพี่อ้อยจะใส่ แกงนะคะ พี่อ้อยจะใช้ พวกน้ำแกงพวกแกงพวกอะไรพี่อ้อยจะใช้ตัวนี้เพราะว่าพี่อ้อยมีความรู้สึกว่าพอใส่ลงไปแล้วเขาจะช่วยให้รสชาติ กลมกล่อมนะคะกลมกล่อม แล้วก็จะอร่อย สมัยก่อนไม่มีหรอกเนาะ บ้านนอกอย่างเก่งก็แค่ผงชูรส ขำๆเรื่องผงชูรสนะ บ้านเป็นคนจีนใช่ไหมคะเวลาแม่จะให้พี่อ้อยไปซื้อผงชูรสเนี่ยแม่จะไม่บอกว่าผงชูรสเนาะแม่จะบอกว่าไปซื้อบีเจง ให้แม่หน่อย พี่อ้อยก็คว้าตังค์ได้ก็ไปเลยไปที่ร้านค้านะคะไปบอกเขาว่าเอาบีเจงห่อหนึ่งเขาบอกเขาไม่รู้จัก นะคะร้านค้าไม่รู้จักคำว่าบีเจงนะ เขาวิ่งกลับมาบ้านแม่เขาบอกไม่มีบีเจงแม่ก็นั่งขำเนาะแม่บอกแม่เขาพูดผิดเขาก็บอกขอโทษลูกแม่พูดผิด จะสั่งให้ไปซื้อผงชูรสบอก มาบอกเป็นภาษาจีนเราเนาะเราก็ไปเลย ไปหาร้านค้าเลยไปซื้อบีเจง ขำจะตาย ร้านค้าเขาก็บอกเขาไม่มีบีเจงเขาไม่เคยขาย ไปเถียงกับเขาอีกนะบอกแม่ซื้อที่นี่ ใส่กะเพราเลย ใบกะเพรามาใหม่ๆนะคะจะหอมมากๆนะคะ พี่อ้อยอยากปลูกไว้เหมือนกันนะ แต่ยังไม่ที่ดินยังไม่โอเคเพิ่งจะเติมดินลงไปนะคะในที่ปลูกผัก เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ แกงคั่ว หน่อไม้ดองพี่อ้อยไม่ตักได้ไหมเนี่ย <laughs> อยู่อย่างนี้ก็สวยดีเนาะพี่อ้อยไปตักดีกว่า มาดูกันใกล้ๆหรือไม่ ตักก็ตัก หลายใจนะพี่อ้อยหน้าตี มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะแกงคั่วหน่อไม้ดองเนาะ แกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ นะคะใส่ไก่อันนี้เป็นใส่ไก่เจนะคะเป็นแกงเจนะคะวันนี้พี่อ้อยไม่ได้แกงเป็นมังสวิรัตินะถ้าแกงเป็นมังสวิรัติพี่อ้อยต้องใช้เป็นพริกแกงสำหรับแกงมังสวิรัตินะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ เลอะนิดนึงเดี๋ยวพี่อ้อยเอาผ้าเช็ด ที่นี่ทิชชู่จะเปลืองมากค่ะ ทั้งซับมันและไม่ซับมัน เสร็จแล้วค่ะมาทานด้วยกันค่ะแกงคั่วหน่อไม้ดอง แกงคั่วหน่อไม้ดองเจนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะถ้ามีอะไรนะคะอยากถามอะไรพี่อ้อยเนาะถ้าพี่อ้อยรู้พี่อ้อยจะตอบให้นะคะต้องการอยากรู้เรื่องวัตถุดิบ ปรุงรสการปรุงแต่งอาหารหรืออะไรประมาณนี้นะคะถามพี่อ้อยอยากมีอะไรขอถามพี่อ้อยได้เลยเนาะ เคล็ดลับอะไรต่างๆนะคะขอถามพี่อ้อยได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ